C'est bon? อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้พามาเที่ยวทะเลค่ะพี่น้องพามาเที่ยวทะเลอ่า ทะเลบ่จะบ่บ่ไกลจากบ้านค่ะพี่น้องบ่ไกลจากบ้าน ทะเลตตอนนี้ไอ้เดี๋ยวสิไปทะเลอีกทะเลหนึ่งค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงที่เขาจอดจอดเรือค่ะ พี่น้องเรือเรือท่องเที่ยว นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีเครื่องบินเครื่องบินน้อยๆขึ้นผู้โดยสารอยากว่าสิไปขึ้นอยู่แต่ว่าย้านค่ะพี่น้องย้านย้านความสูง <laughs> มาค่ะ มาเที่ยวนำกันค่ะพี่น้องมา เดี๋ยวตอนนี้รอรอให้เครื่องบินขึ้น แฟนก็ถ่ายปะ Là il y a beaucoup d'oiseaux là, les oiseaux นะครับ อืม นกนางนวลหลายๆค่ะพี่น้องเนี่ยนกนางนวลหลาย มาค่ะพี่น้องมานกนางนวลหลายๆค่ะพี่น้องสงสัยแบบว่า อ๋อมีคนให้ของกินให้อาหารค่ะให้อาหารเขาก็เลยหลายเบิ่ง ว้าวสวยค่ะสวย นกนางนวลนกนางนวลสวยค่ะ อืมดูมาแย่งอาหารกันกิน เขาให้เศษอาหารให้เศษหมูไก่ ขนมปัง ลองดูค่ะแย่งกัน แย่งกันเต็มเลย น้ำบ่ค่อยมีน้ำลด เดี๋ยวรอเครื่องบินขึ้นค่ะพี่น้อง เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์บ่ เครื่องบินน้อยๆอ่ะสำหรับให้นักท่องเที่ยวขึ้นเที่ยวชมเมืองค่ะ นั่นล่ะค่ะ เงียบสงบ อืมพากันแย่งอาหารกัน บ่ค่อยมีคนค่ะพี่น้องเพราะว่า แต่มื้อนี้อากาศดีเดะนี่ อากาศดีแต่ว่าคนบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวสิไปอีก เอ่อ สิเข้าไปในทะเล อันนี้อยู่นอกทะเลค่ะพี่น้อง อยู่ข้างนอกออกมา เดี๋ยวจะไปทะเลกันค่ะ พาไปเบิ่งไกลๆมันสิจิก มันสิจิกหัวฉันบ่ พาไปเบิ่งไกลๆ ปั๊บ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  คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ซะก่อนค่ะ ไว้พ้อกันในคลิปอยู่ทะเลเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะ